สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาพบกับรถกระบะที่ได้รับความนิยมสูงสุดในประเทศไทยและอีกหลายประเทศทั่วโลก นั่นก็คือ Isuzu D-Max Isuzu D-Max รุ่นล่าสุดรถกระบะที่ขึ้นชื่อในเรื่องความทนทาน ประหยัดน้ำมันและยังตอบโจทย์ทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์และไลฟ์สไตล์ได้อย่างลงตัว เริ่มกันที่การออกแบบภายนอกก่อนเลยครับ Isuzu D-Max รุ่นใหม่มาพร้อมกับดีไซน์ที่ดูดุดัน ทันสมัยและแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นด้านหน้าใช้กระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมเส้นสายโครเมียมดีไซน์เฉียบคม ไฟหน้าแบบ bi-LED โปรเจคเตอร์ที่ให้ความสว่างคมชัดพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและเสริมความสปอร์ต เส้นด้านข้างของตัวรถดูแข็งแรงและมั่นคง มาพร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วที่ช่วยให้รถดูพรีเมียมมากขึ้น ส่วนด้านท้ายยังคงความบึกบึนพร้อมไฟท้ายเลดรูปทรงใหม่ที่ช่วยให้ตัวรถดูโดดเด่นยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารต้องบอกเลยว่ามีการพัฒนาขึ้นมากเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนก่อนวัสดุภายในใช้โทนสีเข้มดูหรูหราขึ้น เบาะนั่งถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ช่วยให้รองรับสรีระได้ดีและลดความเมื่อยล้าเมื่อต้องเดินทางไกล รุ่นท็อปมาพร้อมกับเบาะหนังปรับไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันจอแสดงผลมิตรแบบสีและที่โดดเด่นที่สุดคือหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เพิ่มความสะดวกสบายและความบันเทิงในทุกการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติและช่องชาร์จ ยู เอส บี ที่จัดวางไว้อย่างเหมาะสม ในด้านสมรรถนะ Isuzu D-Max ขึ้นชื่อว่าเป็นรถกระบะที่มีความทนทานและประหยัดน้ำมันมากที่สุดรุ่นหนึ่ง เครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ลิตร Blue Power ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าพร้อมแรงบิดที่เพียงพอต่อการบรรทุกและลากจูง ระบบเกียร์มีทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีด และเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ให้เลือกขับขี่ได้ทั้งในเมืองและทางไกลอย่างมั่นใจ รุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อก็มาพร้อมระบบ Terrain Command ที่สามารถปรับโหมดขับเคลื่อนได้ง่ายเพียงหมุนปุ่ม ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงให้มีความนุ่มนวลแต่ยังคงความแข็งแกร่งสำหรับการใช้งานที่สมบุกสมบัน เรื่องความปลอดภัยก็จัดเต็มครับ Isuzu D-Max มาพร้อมระบบ Isuzu Advanced Driver Assistance System เอ ดี เอ เอส ที่มีทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน รวมถึงถุงลมนิรภัยรอบคัน และโครงสร้างตัวถังเสริมแรงแบบเหล็กกล้า เพื่อความปลอดภัยสูงสุด สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทย Isuzu D-Max มีให้เลือกหลายรุ่นย่อยเริ่มต้นตั้งแต่รุ่นพื้นฐานราคาประมาณ ห้าแสนสามหมื่น บาทไปจนถึงรุ่นท็อปอย่าง V-Cross สี่คูณสี่ ที่ราคาสูงกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาทราคาที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับรุ่นตัวถัง เครื่องยนต์และอุปกรณ์เสริมแต่สิ่งที่เหมือน